ได้หยังกินข้าวแลงน้อ ทางเมืองไทย ตอนนี้ปัดกินข้าวเที่ยงค่ะ โอ้ เอาเกลือลงไฟเป็นยังไงล่ะ กระเด็นตัวทีนี้ มาค่ะ เตรียมแนวกินมากินพร้อมกัน ข้าวจี่ ข้าวจี่ จี่ข้าวจี่ โรยเกลือซื่อแล้วค่ะ ไข่ปิ้งนี่ปิ้งไว้ให้ลูก เดี๋ยวเกลือใส่ทางนี้ก่อน หอมแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคน ได้หยังกินเนาะค่ะ ปัดเตรียมกล่องข้าว เอาห่อไว้ก่อน ห่อไว้ หิมะค่ะ อุ้ย อุ้ย ไข่พองแล้ว อันนี้เอาไว้ให้ลูกค่ะ ลูกสาวชอบไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งแบบทุ่งศรีเมือง กับข้าวจี่ ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรนะคะ เบิ่งข้าวจี่ เป็นตากินแล้วค่ะ สะเทือน เกลือทะเลค่ะ เม็ดบักใหญ่เลย เอานัวๆ ก่อน โรยไปก็หลุดอยู่ดี บ่เอาแบบทาไข่ค่ะ เอาแบบธรรมชาติเลย จะได้กินแก้มปลาช่อน แก้มใหญ่ๆ เลยค่ะ แก้มใหญ่คือผู้กินเลย ดูดีละ สุก ยังบ่ถึง 50% ค่ะ กินร้อนคาเตาเลย คุกกี้ คุกกี้สองชนิด ชนิดนี้อร่อยอร่อย เกือบไม่เหลือให้ดู เกือบเหลือแต่ซื่อค่ะ แซ่บหลาย อันนี้เป็นโฮมเมดนะคะ คนฝรั่งเพิ่นเฮ็ด ตอนที่เพิ่นให้ปานะคะ ลูกค้าเนาะค่ะ ที่ปาไปเฮ็ดงาน <laughs> วันนี้เขาบอกว่ามาทำงานให้หน่อย ไม่ ฉันต้องการวันหยุด ปาก็เลยหยุดนะคะ สงสัยคนที่นั่งในออฟฟิศนะคะ สิได้ไปเฮ็ดงานเอาบัดนี้ <laughs> ไปเฮ็ดงานนำบ้านลูกค้า เพราะว่าวันนี้ต้องหยุดจริงๆ อยากพักนะคะ ตอนเพิ่นให้ปะนะคะ ปาบ่ได้ซิมอยู่บ้านเพิ่นเนาะ ปาก็เพิ่นห่อให้เนาะ <laughs> ช่วงนี้คนก็จะได้ ถ้าทำงานกับลูกค้าฝรั่งเนาะ ก็จะได้แบบคุกกี้ เค้ก ซองขาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นห่อให้ปา ปาก็เลยเอามากินอยู่บ้าน ชิมคำแรก โหย อร่อยมากเลย บ่ฮู้ซื่อค่ะ เดี๋ยวกลับไปรอบหน้า ถ้าสมมติว่าได้มีโอกาสกลับไปเฮ็ดงานอีกนะคะเนาะ บ่รู้ว่าปีใหม่นี่สิเฮ็ดงานเก่าหรือสิบ่เฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าชอบอยู่ ชอบงานอยู่ ถ้าได้กลับไปก็จะไปถามสูตร ลูกปาชิม ลูกปาก็ยังมัก กรอบหอม ละมุนนวลเหมือนคุกกี้ คุกกี้ที่ราคาดีๆ หน่อยที่เราซื้อในห้าง ที่กล่องสวยๆ หน่อยที่มาจากทาง บ่ว่าจะเป็นทางเดนมาร์ก ทางอิงแลนด์เนาะค่ะเนาะ มันจะมีคุกกี้ที่แบบแซ่บๆ หอมๆ นมนะคะ นี่ อันนี้อร่อยมากเลย มีธัญพืช ธัญพืชอิหยังเนาะ จำชื่อบ่ได้ เดี๋ยวปาจะถามสูตรเพิ่นอยู่ แล้วก็อีกชนิดหนึ่ง อันนี้คนโปแลนด์ค่ะ ลูกค้าคนโปแลนด์เพิ่นเฮ็ด เพิ่นห่อให้ปาแบบนี้เลย อากาศมื้อนี้ 6 ยังบ่ถึง 6 ค่ะ 5 องศา เดือนธันวา 6 องศา แล้วก็วันนี้จะมีแดดนะคะเนาะ มีแดดอยู่ค่ะ มีแดดอยู่ ปลาค่อใหญ่ปลายามใดสิสุกแล้วบัดนี้ กินข้าวคนเดียวประจำ ก็เลยได้มาหาหมู่กินนะคะเนาะ กาแฟร้อนๆ กินกับคุกกี้ ชิ้นอร่อยที่สุด เหลือชิ้นสุดท้าย อันนี้ก็อร่อย อร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยคนละแบบ อันนี้มันจะหอมธัญพืช เกลือที่โรยไปกะหลุดเด้อค่ะ ไหม้แล้ว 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 ถ้าลูกกลับมาตอนนี้ก็จะได้กินร้อนๆ กลับมาจากโรงเรียนนะคะ ยกห้อยข้างในค่ะ ตอนที่ปั้นๆเนียนๆเนาะ เอาเกลือใส่นำก็ดีเด้อค่ะ มันสิได้นัวข้างในนำ แต่ว่าข้างนอกมันก็นัว พอกัดไปข้างในโดนจืดๆ มันก็อร่อยอีกแบบ วันหยุด แบบนี้เคยเรียกว่าวันหยุดนะคะ หยุดแล้วกินอาหารแซ่บๆ <laughs> อ่ะ เน้นแก้มเนี่ย ปลาค่อใหญ่ ไปซิด <coughs> ซิดมาจากน้ำแข็งค่ะ ซิดมาจากช่องแข็ง ร้านเอเชีย เดี๋ยวค่อยมากินนำกันนะคะ เดี๋ยวปาก็สินั่งกินคุกกี้แล้วก็กินข้าวจี่เล่นๆ ค่ะ ปลาใหญ่พอสิสุก ปลาค่อนะคะ ปลาช่อน ว่าสิเอามาไว้เฮ็ดแป๊ะซะปีใหม่ แต่ว่าขอกินวันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อตัวใหม่มานะคะ บ่ซ้ำแพงค่ะ ตัวหนึ่ง 320 ค่ะ บ่ถึงโล โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งปลาค่ะ เป็นจั่งใด จะได้กินดีๆ ไหม หรือจะได้กินแบบไม่ไหม้ นะคะ เอาท้องก่อน เอาท้องก่อน เดี๋ยวก็จ่ายไฟกันค่ะ ให้มันมาโดนแก้มนำ โอ้ย ดูสิ เหมือนงูเลยเนี่ย ปลาค่อเวียดนามนะคะ ไม่อยากให้หมดเลย <laughs> หมดแล้ว ของอร่อยหมดแล้ว ปลาค่อนี่อร่อย ลอง <laughs> คุกกี้ที่เพิ่นให้มา <laughs> มากินข้าวจี่ต่อ กล่องนี้นะ ชนิดนี้ได้มาเยอะ ป้าคิดว่ามันไหม้แล้วล่ะ <laughs> เอ้ย เอาขึ้นได้ไหมล่ะทีนี้ อึ๊บ ต้องให้มันไหม้เกรียมๆ หน่อยเพื่อความชัวร์ว่ามันจะสุกมาก อ๋อ <laughs> ลองดูค่ะ ปานงูรส มันหอมคล้ายๆ ปลาเข็งเลยค่ะ ปลาเข็งก็คือปลาหมอเนาะค่ะ หอมน่ะ เดี๋ยวฟ้าวกินนะคะ ซ้ำๆ มันฮ้อนอยู่ อีกหน่อยมันเย็นแน่ๆ ปะทะอากาศ ดู อันนี้หลุดค่ะ แต่ว่ามันบ่ออก ว่ากระดูกมันใหญ่ มันจะแบบข่วงกันไว้ มันไม่หลุดจากกัน หอม แก้ม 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 ฮ้อนค่ะ แต่อีกแป๊บเดี๋ยวก็เย็น บ่มีเกล็ดเด้อค่ะ ซื้อมาแบบเอาออกจากถุงเอามาล้าง แล้วก็เผาเลย ปิ้ง ปิ้ง ไม่ใช่เผา <laughs> อุ้ย เนื้อ นัวเกลือ ไหม้จริงๆข้างนอก ไหม้เป็นจุดๆ หนังหนาอยู่ด้วยค่ะ <laughs> ปลาค่อนี่เลี้ยงบ่เนาะ ร้อนร้อนร้อน นานๆอากาศดีนะคะ มีเวลาอยู่บ้าน นั่งกินดีๆอยู่บ้านเลย นอกบ้านนี่แหละ บ่ได้สัมผัสความเป็นเนื้อปลาเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อน มันดาดลิ้นค่ะ ให้มันเย็นก่อนเนาะ จักหน่อยเนาะ นี่ ก้างนะคะ ต้องระวัง เป็นเส้นไหมคะ มันเป็นเส้นปานเนื้อไก่เด้อค่ะเนี่ย ปลามันโตใหญ่นะคะ น้องหมาปลาเงียบ น้องหมาไม่กวน กินปลาค่อใหญ่ คนเดียวโตบักใหญ่ค่ะ ปลาเส้น น้องหมา นอนหมดมื้อ ข้าวจี่ ก็ไปเปลี่ยนรองเท้ามาค่ะเมื่อกี้ นั่งไปนั่งมาหนาวเนาะ ฮ้อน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  แซ่บ อันนี้แพ็คนี้ล้างแล้ว
<laughs> Jeg stikker nå. Vi er ferdig nå. Så jeg stikker ned for å se om jeg kan få vaksine.
Men har du hørt om, eller bare kjøre?
Jeg bare kjører, for at det står under deg at det er mulig å komme på drop-in. Så da prøver jeg, så ser jeg. Jeg vet ikke hvor lang tid det tar.
Lykke til.
Ja. Får jeg, så går det jo fort en time, da får jeg tilbake igjen. Så kan jeg må sitte og vente en stund før jeg får tatt den.
Kan høre for meg òg, eller?
Ja, men du kan jo uansett ikke ta den før det har gått 4,5 måneder, så det spiller liksom ikke noen rolle.
Ja, greit.
เนื้อเป็นเนื้อ ถ้าเป็นเนื้องัว เนื้อหมูน่ะ เขาก็สิเอิ้นสันในเนาะค่ะเนาะ พอแล้วค่ะบัดนี้ แล้ว เขาจีบไปได้ที่ปกติเข้าไปในบ้านแล้ว กินหมดพอเคิ่งบ่เนี่ย เดี๋ยวปีใหม่ กินในรูปแบบแป๊ะซะ แก้มแน่นเนาะ แก้มกลมเลย กินอะไรอีกได้ หืม เอาไส้ออกแต่ คั่วไส้ออกสำเร็จอย่างดี จ่งไส้ไว้ก็ได้เด้อ <laughs> ชอบกิน เฮ็ดกิน เอาะไส้ปลา ไม่รู้มีที่กินอะไรบ้าง ไม่มีอะไรในไส้เลย มีแต่น้ำมันค่ะ <laughs> น้ำมันปลา สิ ทำให้ไฟลุกสิ ไม่ใช่ข้าวใหม่ ไม่ใช่ปลามัน แต่ก็อร่อย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่กันนะคะ เสียงวิวอะ เสียงเดียวกันกับบ้านเฮาล่ะค่ะ ตรงท้องนี่ มีก้างค่ะ ก้างหลาย แซ่บน่ะ เอาก้างออกค่ะ แฟน walk in ไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 ปาต้องรอเข็ม 3 ก่อนค่ะ ก่อนที่จะได้ไปเมืองไทย ช้าเวลาไปอีก ยืดนั่นยืดนี่ออกไป เมืองไทยก็เลยสิปิดประเทศอีกแล้วค่ะ มันมีเส้นอะไรอยู่ในกระดูกเนาะ คือคองัวนะคะ หรือว่าขางัวกระดูก เฮาต้มแล้วทีนี้มันจะมีแบบมันยุ่ยๆในกระดูกนะคะเนาะ แซ่บ ต้มจนเปื่อยเดี๋ยวมันก็จะเป็นน้ำมันยุ่ยให้ อันนี้ <laughs> สันดูสิ นี่ เนื้อเยอะเลยค่ะ แต่ปาอิ่มแล้วไหมคะ พอละ เอาปลาร้าเนาะค่ะ มาทา ปลาร้าทรงเครื่องก็ได้ ไม่ทรงก็ได้ แซ่บคือเก่า บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ